เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับผมnatspicer นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ part ที่ 4 เลยครับซึ่งผมก็จะไป raid บ้านให้ทุกคนได้ดูนะก็ไม่ต้องแปลกใจครับว่าผมมีทีมนะเพราะว่าผมก็ได้เชิญพวกน้องๆพวกนี้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าพวกนี้มันเข้าเซิร์ฟผมได้ไงนะเซิร์ฟที่ผมเล่นนะทุกคนผมก็อุตส่าห์แบบว่ามาเล่นเงียบๆอะไรมันก็ยังตามมาได้ครับโอเคผมก็จะพาระเบิดน้ำมันครับเราก็จะไปเจาะบ้านที่แบบว่ามันสร้างใกล้ๆบ้านผมนะ ก็ตามนี้เลย เราก็จะพาบันไดไปด้วยครับผมว่าผมจะตกในบ้านมันนะ นี่ตามนี้ครับทุกคน ป่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเจาะให้ดูครับก็กับระเบิดน้ำมันนะผมว่าผมน่าจะเจาะได้อยู่ โอเคไปครับเนี่ยเราก็จะพาพวกน้องๆพวกนี้เนี่ยก็ไป raid บ้านด้วยครับโอ้โหผมก็ยังงงเลยครับว่ามันเข้าเซิร์ฟผมมาได้ไงนะเนี่ยโอเคป่ะรอบแรกเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นบ้านใครนะมันก็มาสร้างใกล้ๆผมนะแต่ว่าพอผมยิงไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหเป็นแบบว่าคนไทยด้วยครับก็เลยเชิญเข้าตี้นะผมว่าผมจะยิงไปอีกโอเคก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็จะพาพวกนี้ไป raid ด้วยแล้วกันเนี่ย ซึ่งบ้านมาเนี่ยก็ไม่ไกลมากครับมันก็สร้างอยู่แบบอีกฝั่งหนึ่งนะแถวนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราก็ว่ายน้ำไปเลย นี่ โอ้โหดูตามผมเลยทุกคนมาก็ไปครับ เนี่ยผมก็พาปืน AK มาด้วยครับเพราะว่าผมไปยิงคนตายปุ๊บเราก็ได้ปืน AK มาไงผมก็เลยใช้ไปครับไม่ต้องไปเก็บนะเผื่อว่าเราจะยิงคนดีๆได้เราจะได้ปืนดีๆมาใช้ด้วยโอเค มาเดี๋ยวเราก็ขอไปตัดคลิปอีกทีตอนที่แบบว่าผมใกล้จะถึงบ้านมันแล้วกันครับโอเคไปกันเลยมันก็อยู่ใกล้ๆนี้นี่เอง มาตอนนี้เนี่ยเราก็จะใกล้มาถึงบ้านมันเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขอฟาร์มไม้นิดนึง เนี่ยเพราะว่าผมก็จะปีนครับเราก็จะไปเจาะหลังคาบ้านมันนั่นเอง โอเคป่ะ ตอนนี้พวกนี้มันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยเราก็มากัน3คนครับไม่รู้ว่ามันจะ on หรือเปล่านะถ้ามัน on เนี่ยเราก็จะได้ยิงให้ดูนะเนี่ยก็ไปครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะแปะบันไดแล้วก็ไปปีนแล้วก็ไป raid บนหลังคาเลยครับเพราะว่าผมเห็นแบบว่ามันเป็นหลังคาไม้ไงมันก็จะ raid ง่ายครับก็แปะไปเลยครับแล้วก็ปีนไป มาตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ชั้น2ของบ้านมันเลยครับที่ผมก็จะเจาะตรงนี้ครับมันก็เป็นประตูไม้นะ โอเค มามันสร้างเป็นประตูไม้ได้ไงวะทำไมมันไม่อัปเกรดเนี่ย มาก็ลองลงดูครับ ตรงนี้ก็มีประตูครับก็เป็นประตูหิน เราก็แปะไปเลยครับ3ลูกป่ะ นี่ ไป ปั๊บโอ้โหเรียบร้อยตรงนี้มันเป็นประตูเหล็กว่ะเดี๋ยวเราก็ขอเจาะผนังข้างๆครับเพราะว่าเป็นผนังไม้นะ แล้วก็แปะระเบิดน้ำมันไปเลย เนี่ยที่ผมก็จะกำจัดแบบว่าบิวมันครับเราก็จะรื้อบ้านทิ้งนะเพราะว่าถ้าเราปล่อยแบบว่ามันอยู่ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมาจัดเรานั่นเองครับ นะก็ตรงนี้นะครับก็เป็นหลังคาด้วยครับหลังคาไม้มันก็เจาะง่ายนะ ตอนนี้ก็พังเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะหาบิวมันครับ ตรงนี้มันมีป้อมซองว่ะ ลูกกระสุนไม่มีตอนนี้ผมก็เจอเอาเรียบร้อยครับเจอบิวละโอ้โหเมื่อกี้ก็เห็นแบบว่าตัวนอนเลยก็เจอบิวเลย มาเราก็จัดมานั่นเองครับบ้านนี้ นี่2ลูกนิ่มๆกับระเบิดน้ำมัน ผมก็ขอคับบิวมาก่อนครับ นี่ตัวนี้เนี่ยครับดูชื่อมันดิโอ้โหตอนนี้มันออนว่ะเดี๋ยวผมก็ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลองดูของมันครับขโมยไปเลย ปั๊บยิงหัวไปเม็ดหนึ่ง อ้าวโอ้โหดูครับทุกคนมันเพิ่งนอนว่ะตอนนี้เราก็ขโมยไม่ได้นะเดี๋ยวเราก็เก็บของในตัวมาเลยครับเราก็ยิงไปเลยนะโอ้โหลูกกระสุนซองครับ เรียบร้อย100 กว่าลูกครับมาเดี๋ยวเราก็จะตั้งบิวตรงนี้เลยครับ มาตั้งได้เปล่าเนี่ยได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมก็จะรื้อบ้านให้ทุกคนได้ดูเลยครับเราก็จะหากล่องนะว่ามันแบบสร้างกล่องอยู่ตรงไหนแน่ตัวนี้เนี่ยมันก็มายิงกับผมบ่อยไงผมก็เลยแบบว่าเรดเลยแล้วกันครับ ปั๊บโอ้โหตรงนี้เป็นโล่งว่ะ มันก็สร้างอ้อมแบบนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าประตูหินประตูเหล็ก มีกล่องด้วย โอเคก็ไปครับเดี๋ยวเราก็จะลองหาแบบชั้นของของมันครับว่าจะอยู่ตรงไหน ตรงนี้มีประตูอ่ะก็ตรงนี้แน่นอน ปั๊บโอ้โหอีกประตูหนึ่งครับ หรือไปนี่ตอนนี้เราก็เจอเลยครับก็เป็นกล่องไม้ว่ะบ้านนี้ก็ยังไม่มีแบบว่าเป็นกล่องสองนะ มีแบบว่าเป็นกลมือหลอดยาแล้วก็ ของดีมีเปล่าเนี่ย โอเค โอ้โห อันนี้อะไรครับได้มา300ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับเราก็จะได้ไปเก็บแล้วก็ไปเรียนของในบ้านผมนะตอนนี้ผมก็จะเรียนเป็นชุดเหล็กครับแล้วก็ยังไม่ครบเซตเลยตอนนี้เนี่ย เราก็ต้องเอาไปเรียนครับทุกคน โอเคก็ตามนี้ครับของที่เหลือก็ให้พวกน้องๆนี่เก็บไปครับ มาเราก็ประมาณนี้ครับผมใช้ระเบิดไปเท่าไหร่วะแล้วก็หมดกับดักของมันเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นบล็อกกระเบิดไงก็เสียไปเยอะอยู่ โอเคไม่เป็นไรครับมันก็แค่ระเบิดน้ำมันนะเราก็หมายว่ามาเรดเล่นๆครับมันก็กำจัดบ้านใกล้บ้านเราไง โอเคประมาณนี้ครับบ้านนี้ก็เสร็จไปหลังหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอาระเบิดที่บ้านดีกว่าแล้วก็ไปหาบ้านให้ทุกคนได้ดูนะอันนี้ก็เป็นเตียงของมันว่ะ ปั๊บเรียบร้อย มา ได้อยู่ครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะลองดูครับเผื่อว่ามันจะแอบของนะ มาประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเราก็กลับบ้านดีกว่านะแล้วก็ไปเอาระเบิดแล้วก็ไปเรดต่อแล้วกันครับเนี่ยระเบิดที่บ้านก็ยังเหลืออยู่ นี่ตอนนี้ในตัวก็เหลือประมาณ20กว่าครับ โอเคตามนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะกับระเบิดน้ำมันเนี่ยไปครับเดี๋ยวเราก็จะกลับไปเก็บของแล้วก็ไปเรดให้ดูใหม่ มาตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมก็ขอไปเก็บของก่อนครับแน่เราก็ได้เหล็กขายมาด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยใช่ปะ ป่ะก็เปิดดีวะ โอเคก็เข้าไปครับแน่เดี๋ยวผมก็ขออัพตรงนี้ว่ะเอาให้มันเป็นเหล็กกล้านะ นี่บ้านเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองอันนี้ด้วยครับเป็นเหล็กกล้า ปั๊บ ได้อยู่ มาแต่นี่บ้านผมก็ข้างในเนี่ยมันเป็นเหล็กกล้าทั้งหมดเลยนะแน่สมมุติว่ามีคนเจาะมานี่อึ้งแน่นอน โอเคอะไรเกือบ400แล้วก็เหล็กกล้า100กว่า นี่มีเหล็กพวกนี้ครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะบ้านเมื่อกี้เนี่ยแน่ผ้า400โอเคไปครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เอาระเบิดมาเลยครับเราก็เจอบ้านหลังนี้นะนี่มันเป็นกำแพงไม้ว่ะ แต่ว่าข้างบนเนี่ยมันก็เป็นแบบว่าหลังคาเหล็กนะทุกคนผมว่ามันน่าจะเป็นบล็อกกันระเบิดนะ เนี่ยตอนนี้ผมก็รับคนมาเพิ่มครับก็เป็นพวกน้องๆพวกนี้แหละมันก็มาตามครับมาเล่นเซิร์ฟผมไงไม่ใช่เซิร์ฟผมเลยเข้าเซิร์ฟที่ผมเล่นนะ โอเคก็อะไรวะเนี่ยระเบิด2ลูกผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าพวกนี้มันตามผมมาได้ไงนะผมก็อุตส่าห์มาเล่นแบบเงียบๆเลยเนี่ย ก็ไปครับเดี๋ยวเราก็จะลองดูว่าผมจะเจาะตรงไหนดี นี่ลองขึ้นดูครับ นี่เห็นป่ะตรงกลางนั่นก็เป็นบล็อกหินนะไม่ใช่บล็อกหินดิหลังคาหินแล้วก็ตรงนี้เป็นหลังคาเหล็กด้วยผมว่ามันน่าจะเป็นบล็อกกันระเบิดว่ะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองไปเจาะให้ดู มาก็ตามนี้เลยครับเราก็จะเจาะประตูเลยครับก็ลองเจาะเข้าไปนะผมว่ามันน่าจะมีเป็นประตูเหล็กว่ะบ้านแบบนี้เนี่ย ก็จัดไปครับนิ่มๆ3ลูก โอเคถอยดีว่าไม่ถอยนี่คือบอกเลยว่าล้มแน่นอน โอเคได้อยู่บ้านนี้ นี่ก็ประตูหินอีกประตูหนึ่งครับ นี่เราก็เจาะไปเลย มาโอ้โหบันไดพังเลยครับเราก็ปีนขึ้นครับ โอ้โหประตูหินอีกแล้วอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นชั้นในนะ ก็ลองดูครับ ปั๊บโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นประตูคายว่ะ คือบอกเลยครับว่าถ้าเป็นประตูคายแบบนี้เนี่ยผมก็เจาะต่อไม่ได้นะเพราะว่าถ้าจะเจาะประตูคายเนี่ยผมก็แนะนำเป็น C4 นะเพราะว่ากับไดนาไมต์กับระเบิดน้ำมันเนี่ยโอ้โหเราก็ใช้เป็นร้อยลูกครับเดี๋ยวผมก็ไม่ใช้ดีกว่านะ แม่มันก็จะเปลืองครับเฮ้ยมันมีเสียงเท้าว่ะมันอยู่ในบ้าน ผมว่ามันน่าจะกลับบ้านนะแน่ผมก็เจาะประตูมันไปแล้วนี่กลัวดิ เราก็มาประมาณ 3-4 คนครับ แน่แต่ว่าพวกนี้ก็ไม่รู้ครับว่ามีปืนเปล่าเนี่ยเห็นว่าตัวเปล่าเลยนะ โอเคก็ลองดูครับ ผมว่าผมก็ไปหาบ้านอื่นดีกว่าบ้านนี้ไม่น่าเล่นว่ะมันก็เป็นประตูคายด้วยนะ โอเค ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปหาบ้านอื่นแล้วกันครับบ้านนี้เราก็ปล่อยไปนะ มาตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังปีนขึ้นบนบ้านมันนะนี่เราก็ต่อหัวครับ นี่บอกเลยครับว่าสเต็ปการต่อหัวแบบ4คนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต่อให้ดู โอเคตอนนี้ผมต่อไม่ได้ว่ะแป๊บหนึ่ง โอ้โหอันนี้มันทะลุว่ะ เดี๋ยวเราก็ลองกระโดดดูครับคือถ้าผมขึ้นได้แบบว่าอีกคนหนึ่งผมก็สามารถปีนได้นะ โอ้โหเรียบร้อยครับมันขึ้นยากจังวะ โอเคก็ลองโดดไปครับ นี่เผื่อว่ามันจะขึ้นนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ต่อได้ประมาณ3คนเลยครับเดี๋ยวผมก็จะลองโดดให้ดูนะ นี่ต่อ3คนมันก็ขึ้นนิ่มๆเลยครับเห็นปะ โอเค ตามนี้ครับอันนี้มันเป็นหลังคาบล็อกระเบิดนะ เราก็จะเจาะยังไงดีวะเนี่ย โอเคก็ต้องหาแบบว่ามุมดีๆนะตรงนี้มันเป็นกำแพงไม้ว่ะไม่ใช่เป็นหลังคาไม้ ผมว่าน่าจะเป็นบล็อกระเบิดนะ โอเค มาเราก็ลองหาดูครับ เนี่ยตรงนี้เราก็มีแบบว่าเสียงมันเผาของอยู่นะ ตรงไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะลองหามุมดีๆแล้วก็เรดเลยครับเอาให้ว่าตรงที่มันเผาของนะ โอเค เสียงมันก็มาจากทางนี้ครับที่ผมก็จะลองแปะเลยแล้วกันครับระเบิดน้ำมันเนี่ยก็แปะไปเลยครับ นี่เราก็แปะไปเลย4ลูกมันใช้เท่าไหร่วะอันนี้เนี่ย ก็ประมาณ10ลูกนะ โอเค ปั๊บ ได้อยู่ ลองดูครับก็อีกประมาณ2ลูกครับทุกคน จะดูว่าเราจะเข้าหรือเปล่าคือถ้ามันเป็นแบบว่าหลังคาเหล็กพวกนี้เนี่ยผมก็เจาะต่อไม่ได้นะเรียบร้อยครับโอ้โห นี่เราก็เจอหลังคาเหล็กอีกแล้วคือถ้าหลังคาเหล็กแบบนี้เนี่ยผมก็จะเจาะต่อไม่ได้นะดูครับที่ผมก็จะลองเจาะข้างๆนี่โอ้โหมันคือระเบิดน้ำมันด้วยไงมันก็จะเรดยากครับ ก็ลองดูนะนี่เดี๋ยวผมก็จะลองเจาะตรงนี้ผมว่ามันจะเป็นแบบว่าชั้นที่มันเผาของนะ โอเคลองดูครับ ไปอีกประมาณ2ลูกโอเคน่าได้อยู่ นี่ลูกเดียวผมว่าน่าจะแตกนะ ปังเรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหมันเป็นบล็อกระเบิดว่ะตรงนี้มันก็เป็นกำแพงเหล็กด้วยนะ โอ้โหคือผมก็ต้องเตรียมพวกไดนาไมต์เนี่ยแล้วก็มา raid ใหม่ให้ทุกคนได้ดูนะตอนนี้ผมก็มีแค่ระเบิดน้ำมันไงเราก็ขอไม่เจาะต่อดีกว่าบ้านนี้เนี่ยคือถ้าผมเจาะต่อเนี่ยมันก็เท่าไหร่วะกำแพงมันก็ใช้เยอะอยู่นะ กำแพงเหล็กเนี่ยโอเคใครยิงเล่นอะไรวะเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็ไปดีกว่าครับบ้านนี้มันไม่ดีว่ะทุกคนมันเป็นพวกเหล็กพวกนี้เราก็เจาะต่อไม่ได้นะโอเคก็ไปครับ มาเดี๋ยวเราก็ไปลองหาบ้านใหม่ครับตอนนี้ระเบิดมันก็เหลือน้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็ไปลองแบบเจาะให้ทุกคนได้ดูอีกสักประมาณบ้านหนึ่งนะก็เป็นบ้านนี้ลองดู บ้านนี้มันสวยอยู่ครับก็เป็นบ้านหินนั่นเอง โอเคตรงนี้มันเป็นล็อกด้วยว่ะมันสร้างกำแพงแบบนี้เลยว่ะ คือถ้าผมแบบว่าเจาะผนังที่มันแบบว่ากั้นเนี่ยก็เป็นรั้วที่มันกั้นเนี่ยเราก็ระเบิดไม่พอนะ นี่ผมก็จะลองปีนแล้วกันครับก็ต่อหัวครับนี่ ตอนนี้เราก็เหลือประมาณ2คนเลยครับก็คนที่เหลือก็ไปกันหมดแล้ว มาโอเคเราก็เรียกมาครับ มาเราก็จะลองแบบกระโดดดูครับผมว่าน่าจะปีนได้อยู่นะดูจากที่มันแบบมุมแบบนี้เนี่ย น่าจะได้อยู่ครับทุกคน นี่กระโดดหน่อยดิเพื่อน คือถ้าผมว่าเพื่อนมันกระโดดมันก็น่าจะขึ้นนะ โอเคก็ลองดูครับ มับ โอ้โหตกครับก็ลองใหม่ผมว่าน่าจะขึ้นได้อยู่นะแบบนี้เนี่ยดูครับมันขึ้นได้อยู่ เรียบร้อยตรงนี้มันก็เป็นแบบว่ากำแพงหินครับ เดี๋ยวเราก็จะลองเจาะดู เราเดินไปครับผมว่าผมจะตกนี่คือชิบหายเลย ในตรงนี้มันเป็นแบบว่าประตูหินว่ะเป็นชั้น3ของมันครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ จะลองแบบว่าเจาะข้างๆนี้ครับ เราก็แปะไปก่อน4ลูกตรงนี้ จะดูว่า damage มันจะถึงเปล่าโอเคก็ถอยก่อนครับ ปั๊บตรงนี้ได้อยู่ครับ damage ไม่ถึง โอเคเราก็ ขอไปแปะต่อ เนี่ยตรงนี้เลยครับ นี่เฮ้ยเสียงมันมาว่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยมันก็กำลังอยู่ในบ้านครับมันก็มีเสียงแบบเสียงเท้านะโอ้ยตรงนี้กำแพงครับดูดิกำแพงมันก็พังไปเลยครับแล้วก็ อีกประมาณเท่าไหร่วะแป๊บหนึ่งอีก4ลูกนะ โอเคแล้วก็เจาะไปเลย นี่บอกนะครับว่าผมจะจัดให้ทุกคนได้ดู ปั๊บโอ้โห มันซ่อมบ้านว่ะทุกคน ชิบหายแล้วตอนนี้ระเบิดเราก็เหลือที่8ลูกครับผมก็เจาะไปเลยนะน่าจะได้อีกประมาณกำแพงหนึ่งครับ จบเลย โอ้โหนี่ครับก็เจอกล่องนะ มาเราก็ขอทุบกล่องเลยครับทุกคน แน่มันซ่อมบ้านว่ะคือถ้ามันไม่ซ่อมเนี่ยผมก็สามารถไปเรทที่อื่นต่อนะเพราะว่าระเบิดมันเหลือไงเมื่อกี้เนี่ย แน่คือถ้ามันซ่อมแบบนี้เราก็ได้มากล่องหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะได้อะไรวะเนี่ย โอ้โหดูดิมีกระสุน AK ให้เราประมาณ10นัดครับก็เอาไปนะ โอเคตามนี้ครับก็ของนี่ก็ถือว่าเกลือเลยครับบ้านนี้เนี่ยมันซ่อมบ้านไงเดี๋ยวเราก็รออัพเวลแล้วก็ไป raid ให้ทุกคนได้ดูเลยครับ ไปดีกว่าครับ ไปครับตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้ระเบิดน้ำมันไปหมดเลยครับเดี๋ยวเราก็ขอไปยิงคนต่อแล้วกันครับเนี่ยพอดีว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันก็มีแบบว่าคนเล่นเป็น clan ด้วยครับก็เป็นพวกเวียดนามนะถ้าผมจำไม่ผิดโอเคเดี๋ยวเราก็จะจัดเป็นปืนกึ่งที่ผมพาไปเนี่ยแล้วก็ปืนฟาร์มาสนะเนี่ยไม่รู้ว่าผมก็จะล้มพวกมันได้เปล่านะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะลองไปดูนะเนี่ยพวกมันก็เล่นเป็น clan นะครับก็ 3-4 คนนะที่ผมเห็นว่าแบบว่ามัน on นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็จะลองไปจัดให้ทุกคนได้ดูเลยไปครับตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงที่บ้านมาเลยครับเห็นปะ เนี่ยบอกเลยครับว่าบ้านมันโคตรใหญ่เลยครับเพราะว่ามันเล่นหลายคนไงมันเล่นเป็น clan ครับอันนี้ผมก็มาบุกให้ดูคนเดียวเลยครับจะดูว่าผมจะยิงมันได้หรือเปล่านะทุกคนคือบอกเลยครับว่าผมไม่หวังว่าผมจะรอดนะอันนี้ผมก็จะมายิงเล่นๆให้ทุกคนได้ดูว่าผมจะล้มพวกมันนะโอเคปะ เดี๋ยวเราก็ขอสร้างไว้ว่าที่ปีนก่อนจะดูว่ามันออนเปล่ามันอยู่บนนั้น มาขอไปครับแม่โดนไปดิ บนบ้านแล้วไง โอเคคือบอกเลยครับว่าพวกมัน 3-4 ตัวครับบอกเลยครับว่าผมจะรอดเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้เราก็ขอเล่นก่อนครับแม่ ไปบอกเลยครับเดี๋ยวเราก็จะล่อมันให้ลงให้หมดเลยจากบ้านเนี่ยอ่ะโหตอนนี้มันก็ เริ่มเคลื่อนไหวเลยครับเดี๋ยวผมก็ขอสร้างแคมป์นะ แล้วก็ตั้งประตูตรงนี้แล้วก็ปิดข้างด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวพวกมันจะอ้อมมา นี่อันนี้ผมก็รู้แผนพวกมันนะเพราะว่าผมเคยมายิงแล้ว นี่ ปะน่าจะรอดนะรอบนี้เนี่ย ผมก็พาแบบว่าปืนฟาร์มาแล้วก็เป็นปืนกึ่งนะผมว่าน่าจะได้อยู่โอเคเดี๋ยวเราก็จะรอให้มันลงครับเราก็จะบวกให้ดู มาครับตอนนี้เนี่ยมันก็มืดเลยครับซึ่งเราก็ยิงมาตั้งนานเลยครับผมว่ามันน่าจะมาเลยครับ เรียบร้อยตอนนี้มันก็วิ่งมาแล้วว่ะกี่คนวะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ลองดูครับเห็นปะ โอเคเราก็ลองอ้อมดูครับเฮ้ยผมไปดีกว่านะทุกคนผมว่ามันน่าจะมาเลยเห็นปะ โอ้โหโดนสองตัวครับ สองตัวสองตัวโอ้โหมาข้างหนึ่งกึ่งมาเลยครับจังหวะนี้ไปโอ้โหเกือบตายลูกหมด มาไม่รู้จักปืนกึ่งของเราครับโอ้โหเรียบร้อยเรายิงมันได้ครับดูเลือดผมเด็เหลือประมาณ12ครับโอ้โหเอ้ยมันชุบว่ะมันชุบว่ะ มันชุบว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอซ้ำเลยด้วยกันครับเพราะว่าพวกนี้มันมีชุบว่ะโอ้โหดูครับเลือดผมเกือบตายเหลือ12ครับทุกคน โอเคผมรอดมาได้ไงวะเนี่ย มาก็ขอปั๊มยาแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวพวกมันก็จะมาใหม่นะ นี่ โอเค ได้อยู่ครับ แน่ผมก็ขอไปเก็บศพอีกศพหนึ่งนะจะดูว่ามันพาปืนไหลมาผมว่านี่เป็นกลมือนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ดีครับที่แบบว่าผมพากึ่งมาด้วยนะเพราะว่าฟาร์มาสลูกกระสุนหมดผมก็สามารถเป็นทำเป็นปืนสำรองได้ไงโอเคก็ลองดูครับ ประมาณนี้ มันจะลงอีกเปล่ามันมาเลยครับ บอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟมัน lag มากเลยครับก็ ping นะดูดิดูจากที่พวกมันวิ่งครับมัน warp เลยครับ โอ้โหโคตร lag แล้วผมว่าผมน่าจะตายแบบนี้แหละ แน่โอ้โหพาลูกซองมา พาลูกซองมาก็เสร็จดีครับ ตัวนี้เป็นไรวะเนี่ย อุ้ยโอ้โหตัวนี้กลมือครับแน่ โอ้โหมัน ping มากเลยครับเห็นปะพวกมันข้อเดินแบบ warp ไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็ขอจัดก่อนดิมันก็จะคลานหนี นี่ตอนนี้พวกมันก็ลงประมาณ2ตัวครับผมว่ามันไม่กล้าลงหมดบ้านนะคือถ้ามันลงหมดแบบว่าผมยิงไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ของไปทีเดียวนะอันนี้มันก็ทำแบบว่าเป็นแอบอยู่บนบ้านด้วยครับโอ้โหมันก็ส่องยิงผมนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็จะเล่นให้ดีเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาของที่ผมยิงได้เมื่อกี้นะก็วางพื้นไปครับนี่แล้วก็กันด้วยผมว่ามันจะยิงได้อยู่โอเคเราก็น่าจะรอดเลยครับ มาอันนี้ก็เป็นปืนกลมือครับโอเคได้อยู่ครับทุกคน นี่โอ้โหดูครับมันอยู่บนบ้าน นี่มารอดักผมเลยครับผมจะรอดหรือเปล่า ผมก็ขอปั๊มยาก่อนครับทุกคนนี่พันแผลไป มันมายังวะเนี่ย บอกเลยครับว่าเอามันมาเลยครับมันมาแล้วมันพาปืนไหลมาวะน่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอรับมือให้ดีเลยครับทุกคน มาโอ้โหล้มไปหนึ่งครับอันนี้เป็นตัวลูกซองแล้วก็อีกตัวหนึ่งโอ้โหเซิร์ฟมัน ping มากเลยครับทุกคนผมว่าผมน่าจะตายว่ะถ้าเล่นแบบนี้เนี่ย ดูดิผมขยับมันก็แบบจะ lag ๆนะเซิร์ฟมันโคตร ping เลยครับ โอ้โหนี่เป็นปืนลูกซองโอ้โหบนบ้านมา เรียบร้อยครับ คือถ้าผมจะเก็บของผมก็เก็บไม่ได้นะเพราะว่ามันรอดักยิงไงพวกนี้มันเล่นเป็นงานว่ะทุกคนแน่บนบ้านแล้วไง บนบ้านแล้วไงเราก็เล่นได้นะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองหาครับว่าอันนี้เป็นศพที่ผมยิงเมื่อกี้นะ นี่ใครมาทิ้งหินตรงนี้วะเนี่ย วิ่งมาเหรอโดนไปเม็ดหนึ่ง น่าจะได้อยู่ครับพวกนี้เนี่ย ผมก็จะรอเห็นว่ามันพาของดีๆมาครับตอนนี้มันก็พาแค่ปืนกลมือนะแน่โอ้โหเล่นไรน้อง เยี่ยตอนนี้มันก็ลงแค่2คนครับ แล้วก็มีตัวดักอยู่บนบ้านว่ะผมจะเล่นยังไงวะเนี่ย มาโดนบนบ้านแล้วไงบอกก่อนว่าผมมีปืนกึ่งผมก็ยิงไกลได้ โอเคก็รอครับ เราก็รอให้แบบว่ามันพาปืนดีๆลงมา โอเค อ่ะมันยิงอะไรวะเนี่ย รอดูครับ โอ้โหดูบ้านมันโคตรใหญ่เลยครับแม่เราก็จะวัดกับมันไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ผมก็ลองแบบมาคนเดียวไงจะดูว่าผมจะรอดเปล่านะ เนี่ยเราก็ยึดปืนมันมาประมาณ 2-3 กระบอกเลยครับเนี่ย โอเค มาออกมันยังวะเนี่ยเราก็รอบวกอยู่ ไปครับเดี๋ยวผมขอแบบจุ๊ก่อนนะ นี่เราก็ขออยู่ไกลๆนี่ตอนนี้มันก็มาเลยครับ มาแล้วมันพาปืนอะไรมาวะเนี่ย โอเคเราก็จะเล่นแบบปืนลูกซองกับมันดีกว่านะทุกคน มาดิ ปังโดนไปดิครับโอ้โหจะเล่นลูกซองกับผมนะแม่ลูกซองเราก็มี skin แบบว่าโคตรสวยเลยนะผมก็ขอซ้ำเลยครับตัวนี้เนี่ย ไปโอเค ผมว่าพวกมันจะลงอีกเปล่าวะเนี่ย โอ้โหเซิร์ฟมันโคตร ping เลยนะทุกคน มาเราก็ จะลองแบบว่าล่อให้มันพาของดีๆมานะ บอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยผมก็โคตรกระตุกเลยครับก็ถ้าผมตายเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยเราก็ต้องโทษด้วยว่าโทษเซิร์ฟนะมันโคตร lag ไงอ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับก็ทุกคนดูได้นะผมจะเดินไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ lag เห็นปะโอ้โหภาพมันแบบภาพมันค้างนะทุกคนไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็จะเล่นให้ดูแบบว่าจนถึงที่สุดนะผมตายก็ไม่เป็นไรครับทุกคนแม่ เดี๋ยวเราก็จะยิงแบบว่าจนถึงที่สุด โอเคมาเปล่า โอ้โห แม่ตัวบนบ้านก็ยังอยู่นะทุกคน ผมก็ยิงเลยแล้วกัน ลงมาดิไอตัวนี้มันกลัวว่ะทุกคนมันไม่กล้าลงอ่ะพวกมันขนาดพวกมันแบบว่าเล่นเป็นแคนนะ 3-4 ตัว โอเคก็เคาะไปครับ มา เราจะรอดเปล่าวันนี้ผมว่าไม่น่ารอดนะผมว่า เนี่ยเซิร์ฟมันก็ไม่ดีด้วยไง โอเคมีตัวลูกซองเหรอตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันใช้มีดว่ะแล้วก็ แน่โดนไปเม็ดหนึ่ง แน่ตัวบนบ้านมันก็ยิงผมว่ะก็ เรียบร้อยอุ้ยโอ้โหตัวนี้มันฟันผมโดนว่ะทุกคนอ้าวปืน AK มาว่ะใช่ AK ว่าวะทำไมเสียงมันเหมือนกับ AK นะผมว่าน่าจะเป็นปืน AK นะ โอเคก็ปั๊มยาอุ้ยไม่ได้ว่ะมันมาเนี่ยดูดิมันเข้ามาแล้วไปเดี๋ยวผมก็จะยิงให้มันแบบมันล้มให้ดูนะทุกคนเราไม่เก็บของก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันมีตัวอยู่ดักบนบ้านเนี่ยก็ขอให้มันล้มก็พอครับ โอเคก็ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะลองแบบขอดันแล้วกันครับทุกคน นี่ก็วัดดวงไปครับเพราะว่าเซิร์ฟมัน ping ด้วยไงโอเคก็ไปครับ ปั๊บดันไปเลยตรงไหนวะเนี่ย อ้าวตรงนี้ครับปั๊บโอ้โหโดนไปเม็ดหนึ่งเฮ้ย ฝั่งไหนวะเนี่ยอ้าวมาแล้วครับโอ้โหปืนกึ่งเลยครับโอ้โหเซิร์ฟโคตร ping เรียบร้อยครับก็ล้มไปดิ มาก็ซ้ำไปเลยครับแน่ตอนนี้มันก็ใช้เป็นปืน AK นะทุกคน นี่ผมก็ขอปั๊มยาแป๊บหนึ่ง โอ้โหเกือบตายนะ โอ้ยเซิร์ฟโคตร ping เลยครับ lag โคตรนะบอกเลยเฮ้ยเสียงเตียงมาว่ะตรงไหนวะเนี่ย เอ้าเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับเราก็ตายมาได้ยังไงครับตามนี้เลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็ไป raid บ้านให้ทุกคนได้ดูนะซึ่งผมก็พาระเบิดน้ำมันไงมันก็เจาะบ้านไม่ค่อยเข้าครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยอ่ะก็เราติดตาม part หน้าได้เลยโอเค bye ครับ